ครับ
อ๋อหนูเพิ่งวิดีโอคอลไปค่ะ วิดีโอคอลเมื่อกี้อะ คอสั่งงานไปอะ
เป็นยังไง
เพิ่งวิดีโอคอลไปเมื่อกี้สั่งงานไปค่ะ
มีเยอะไหม
มันได้ห้า สี่ห้าคน
ก็
คอเมื่อกี้นะคะ
ครับ
เขาทำงานกันด้วย
ก็ดีแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ทำถูกแล้ว
บางคนเขาก็ทำงานกันค่ะก็เลยคอไปเลย
ครับ
พอกาแฟไหมคะ
ก็ไม่เป็นไร ก็มีวันไหนอีก
มีวันพุธวันเดียวค่ะแต่ฝั่งนู้นฝั่งผู้สูงอายุนั่นมัน โควิดอะค่ะเขาก็เลยต้องชะลอไปก่อน
โควิด
ไม่รู้ไม่มีกำหนด
ครับก็สั่งงานแบบนี้แหละถูกแล้ว
ค่ะ ก็
ก็เวลาให้เขาส่งงานก็ส่ง ทางนี้ละทางไลน์ทางอะไรมาแล้วก็ปริ้นออกมา
ค่ะ ช่วงนี้เด็กเขาก็ไปเรียนไปเรียนแบบไปทำงานกันด้วยค่ะก็เลย
ครับ ก็ส่งกรตอะไรต่างๆนานาเนี่ยผ่านในตัวนี้ถ่ายไปแล้วก็ให้เขาไปปริ้นที่นั่นแหละ ไม่ต้องส่งกระดาษไปนะ
ค่ะ
ถ่ายแล้วก็ส่งไป
อันนี้ก็เอาลง YouTube ที่ผอบอกเนาะ
ครับ อันนี้ก็ ถ่ายเสร็จก็เอาตัวนี้ลง YouTube ด้วยชื่อของกศน.ตำบลแม่คำ ลง แล้ววันจันทร์หน้าผมก็จะขอดูไอ้นี้ ขึ้นทีละคนทีละคน ก็แต่ละคนก็จะมีผลงานของตัวเอง ครับ ผมก็จะออกมาดูอย่างเงี้ย ผมก็จะมีตัวนี้รายงานไปให้จังหวัด ว่าผมมาแล้ว อันนี้ก็มันก็จะเป็นผลงานของเราโชว์ วันนั้น พอประชุมปุ๊บผมก็จะถ่ายวิดีโอแต่ละคนแต่ละคนขึ้น ผมก็จะถ่าย ที่ขึ้นไอ้โปรเจคเตอร์ผมก็จะถ่ายตัวนั้น
อ๋อค่ะ แต่มันไม่มีเสียงข้อเสียมันไม่มีเสียงกำลังจะแก้ไขอยู่
ก็ไม่เป็นไร ค่อยไปพากเอาในนั้น ไปพากตอนที่
อ๋อ
นั่งสดอ่ะ
อ๋อ
แล้วผมก็จะอัดตรงนั้นไป
อ๋อค่ะ
ครับ ก็ดีแล้ว นี่แหละครูกศน.ตำบลแม่คำใช่ไหม โอเค
ค่ะ
แล้วจะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเข้าไปสำนักงานนะคะพี่น้ำบอกให้ไปเซ็น ใบอันนั้นอีกทีนึงน่าจะแก้ไขหรือไงไม่รู้ค่ะเซ็นวันนั้น
โอเค งั้นผมไปไอ้นั้นต่อ
ไปไหนต่อคะ
ไป จันจั่ว อีกที่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
ที่อื่นรู้สึกจะไม่มีนะวันพุธ
ไม่มีหมายความว่าไงคะ
สันทรายไปดูสันทรายอีกจันจั่วเสร็จแล้วก็ไปดูสันทราย
ผอคะวันพรุ่งนี้ค่ะ หนูว่าจะขออนุญาตผอ เอารถไปเช็คอะค่ะ มันเกียร์มัน
ก็ไม่เป็นไรก็เขียนไว้เนี่ยนะใบนั้นนะ
เขียนใบ
ครับ
ค่ะ
โอเค ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ